สวัสดีครับไรอัลกาจบัณฑิตครับผมนะฮะวันนี้ผมจะเป็นแฝดของพี่ตั๊กบริบูรณ์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นตรงนิดนึงเดี๋ยวจะไม่เหมือน ฝากเก็บหน่อย เป็นไงเป็นตั๊กบริบูรณ์แล้วนะครับวันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับผมกับเพลงรวยรวยปังปังรวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับเป็นไงโอ้โหตั๊กบริบูรณ์ท่อนแรกก็เอาแล้วนะฮะ ยังไงฝากรายการไว้ด้วยครับกับ Face Off นะครับแฝดคนละฝาทุกวันอังคารสองทุ่มห้านาทีนะครับทางช่องพอยี่สิบสามครับผม สวัสดีครับไรอัลกาจบัณฑิตครับผมนะฮะวันนี้ผมจะเป็นแฝดของพี่ตั๊กบริบูรณ์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นตรงนิดนึงเดี๋ยวจะไม่เหมือน ฝากเก็บหน่อย ฝากเก็บหน่อย เป็นไงเป็นตั๊กบริบูรณ์แล้วนะครับวันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับผมกับเพลงรวยรวยปังปังรวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับเป็นไงโอ้โหตั๊กบริบูรณ์ท่อนแรกก็เอาแล้วนะฮะ ยังไงฝากรายการไว้ด้วยครับกับ Face Off นะครับแฝดคนละฝาทุกวันอังคารสองทุ่มห้านาทีนะครับทางช่องพอยี่สิบสามครับผม ดีบ้านนี้เมริอันนะครับยังไงฝากติดตามคลิปนะครับทุกอย่างในช่องนี้ด้วยนะครับติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ